How Toon.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำทริคดีๆ ในการใช้งาน Power Point นะครับ ที่น่าสนใจอย่างมากตัวหนึ่งนะครับ ก็คือการตัดตัวอักษร ซึ่งในบางครั้งลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดเราจะต้องพิมพ์ตัวอักษรประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตัว แล้วเราต้องแยกออกมาแต่ละตัวเพื่อจะใช้ในการตกแต่งนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียว ไม่เช่นนั้นเราก็ต้องนั่งทำกล่องข้อความ ยี่สิบ กล่องข้อความอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ แต่ Power Point เรามีทริคดีๆกัน เรามาดูกันเลยนะครับ ทำโดยง่ายด้วยนะครับ อ่า New Slide ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่คำว่าแทรก เราก็ไปที่กล่องข้อความนะครับ พิมพ์ตัวอักษรขึ้นมานะครับ ที่เราต้องการนะครับ ผมขออนุญาตเป็นใส่คำว่า How to แล้วกันนะครับ อ่า นะครับ แนะนำตรงนี้นะครับ พอเราเราควรจะเปลี่ยนฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ที่เราต้องการเรียบร้อย เพราะว่าพอมันแปลงเสร็จนะครับ มันจะแปลงทุกอย่างให้เป็นข้อเป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพแต่ละตัวเลยอ่าตัวนี้ผมใส่คำว่า How Toon ตรงนี้นะไปนะครับ เดี๋ยวมันจะใช้เทคนิคในการตัดตัว H ตัว O ตัว W ตัว T อะไรออกเป็นตัวตัวไปแยกส่วนกันไปง่ายมากเลยครับ แล้วเราสามารถนำข้อความนี้มาตกแต่งภายหลังได้ ใส่สีได้ เปลี่ยนขนาดได้นะครับ เพียงแค่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ได้ ดังนั้นฟอนต์เราควรจัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราวาดตัวอักษรเสร็จแล้ว เราเขียนตัวอักษรเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่แทรกนะครับ เพื่อหารูปร่างมาบังนะครับ ตรงนี้เราใช้พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้นะครับ วาดบังข้อความอย่างนี้ไปเลยครับ วาดทับอย่างนี้ไปเลยนะครับ จากนั้นย้ายตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยไปไว้ด้านหลังครับ ย้ายไปอยู่หลังสุดปุ๊บ อ่า ข้อความเราก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ คราวนี้ให้จุดสำคัญในขั้นตอนนี้นะครับ ให้ท่านคลิกที่พื้นที่ขาวก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ จากนั้นกดชิปที่คีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วเลือกตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะครับ แล้วถึงค่อยมาเลือกตัวอักษรสำคัญมากนะครับ เลือกตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อน แล้วก็กดชิปไว้แล้วก็ค่อยเลือกตัวอักษรนะครับ จากนั้นให้ไปที่แท็บรูปแบบครับ แท็บรูปแบบหาคำว่าผสานรูปร่างนะครับ แล้วหาคำว่าส่วนย่อยตรงนี้นะครับ ส่วนย่อยนะครับ ประสานรูปร่างแล้วก็ส่วนย่อยกดเลยครับปุ๊บ เสร็จแล้วครับ ข้อความก็จะถูกตัดออกในส่วนที่เป็นพื้นที่ที่มันเป็นขอบอยู่นะครับวิธีการที่เหลือเราก็แค่คลิกพื้นที่ที่เราไม่ต้องการเอาออกนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ อ่า โอปุ๊บ นี่ครับ เราจะได้ตัวอักษรที่แยกส่วนกันแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขยายได้ ใส่สีให้กับเขาได้หมดเลยนะครับ จะสีใส่สีอะไรก็ได้นะครับ เส้นขอบไม่มีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบต่างๆ ได้หมดครับนี่ครับ ง่ายครับ เราสามารถที่เอาไปตกแต่งสื่อสวยๆของเราได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ทีละตัวให้เสียเวลาอีกต่อไปนะครับทริคนี้ผมว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ ในการเอาไปสร้างสื่อ สร้างสื่อการสอนสร้างสื่อให้กับเด็กๆดู แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์เอาตัวอักษรเนี่ยไปทำในสื่อหรือโปรแกรมอื่นต่อได้นะครับ หวังว่าทริคนี้ไม่เป็นคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอีกแล้วนะครับ ก็หวังว่าคงจะเอาไปใช้และประยุกต์กันต่อได้นะครับ สวัสดีครับ
How Toon.